มอมแมมเป็นอะไร อ๋อมอมแมมอยากขึ้นเปหรือเปล่าเนี่ยฮะ แมมอยากขึ้นเปหรือเปล่า แมมชอบไหม แมมชอบเป อะไรอะแมม ทำไมเปมันใหญ่จังเปแมมที่แมมเคยมาน่ะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ เปใหญ่เหรอแมม ร้องหาใครอ๋อ นู่นเหรอ นู่นนู่นใช่ไหม ใช่เป่าตุงไหม เป่าตุงไหมเป่าตุงกินด้วยหน่อยให้แมมกินด้วยหน่อย ตุงจะกินอร่อยเนาะ ยายทำไว้ให้กินเหรอข้าวคลุกปลาทูใช่ไหม อืม อร่อยไหมล่ะตุง เดี๋ยวพี่เอาอาหารมาให้นะ ตุง จะดูอะไร อันนั้นพี่ปู พี่ปูฉีกใช่ไหม มอมแมม มอมแมมคุง พี่ว่าวันนี้พี่จะประดิษฐ์ของเล่นให้เธอด้วยแหละ ไปดูไหม เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะคะ